เพราะฉะนั้นรถพี่ดาจะมีคนรถขับแล้วพี่ดานั่งคนอยู่ในรถนะแล้วพี่ดาก็มุดอยู่ข้างล่างให้เหลือแต่คนขับให้มองไม่เห็นเนี่ย
สวัสดีพี่น้อง เราคือคนไทย เราต้องการประชาธิปไตย เราไม่เอาเผด็จการ เราไม่เอารัฐบาลหน้าโง่ ไปยุยหัวคุณไปยุยหัวคุณไปยุยไปยุยหัวคุณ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 ออกไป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  มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้มาปลุกระดม แต่เราคือคนไทย เรามีสิทธิ์ออกปากออกเสียง ทำงานก็ไม่เป็นและเสือกเข้ามาทำพวกมึงเห็นประชาชนมาเป็นควายกันหรือยังไงพวกกูไม่ได้กินยาแทนข้าวในควายกูไม่ได้แบกกันไทยไว้ให้มึงมาลากจูงสู่เจ็บปวดที่ทนเห็นที่พวกมึงคิดการไกลและยังบอกอีกไม่ไกลว่าประเทศจะมีกินกูต้องทนเห็นพี่น้องอดตายหรือยังไงกูรู้สึกว่าภูมิใจการเป็นผู้นำของมึง โอ้ยเนาะ รู้สึกเราเพียใจแท้ นี่คือการแก้ปัญหาของคนที่เป็นผู้นำพูดมาแต่ละคำมันสุดแสนปวดใจน้ำท่วมนาข้าวพี่น้องยังแนะนำให้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเสริมที่ไหมแล้วพี่น้องจะมีกินพูดจาแบบมามาได้แดกตีนไก่ซุปเปอร์ตีนเลยไหมได้แดกนิ้วกลางปัญหาของพี่น้องยังนอนนิ่งได้ไงพอใครที่ผมใส่อารมณ์เสียตะโกนลั่น นี่หรือคนเป็นถึงผู้นำเขาทำสันดานแบบนี้ นี่หรือคนเป็นผู้นำของประเทศไทย จงลาออกไปเลยอย่าดื้อดึงอย่าหน้าด้านอยู่อีกเลย ไปยุยหัวคุณไปยุยหัวคุณไปยุยไปยุยหัวคุณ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 ออกไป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  เรือดำน้ำลำหมื่นล้านมึงซื้อห้าห้องหรือไงซื้อมาเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้งานภาษีพี่น้องสูญหายไปเท่าไหร่เคยคิดดูกันบ้างไหมหรือขอแค่กูมีกินประชาชนเดือดร้อนตกงานกันเท่าไรทั้งชาวนาชาวไร่ทั้งสวนยางไม่มีกินยังหลับตาบริหารหน้าด่ากันอยู่ทำไมไม่มีไรเลื่อมใสพวกมึงหมดเวลาแล้ว ซอซอบุปไม้คนยาก็มีนาฬิกายืมเพื่อนฟรีก็ไม่ได้ซื้อมาเรือนละเป็น10 ล้านบอกว่าเพื่อนให้ยืมมาจะเสียอะไรนักหนาขอให้หยุดถามที่เธอผิดจากประชาชนทำอะไรก็ต่างแค่เก็บเห็ดเอามากินต้องติดคุกถึง5
เดี๋ยวเอารายการนี้ก่อน รายการไอ้หัวข้อนี้ก่อน
ปีคนยาแต่ละครั้งติดคุกแทบประหารต่างจากรัฐบาลที่ดำลงอยู่ตอนนี้ นี่หรือคนเป็นถึงผู้นำเขาทำสันดานแบบนี้ นี่หรือคนเป็นผู้นำของประเทศไทย จงลาออกไปเลยอย่าดื้อดึงอย่าหน้าด้านอยู่อีกเลย ไปยุยหัวคุณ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  โอ้ยนี่หรือคนเป็นถึงผู้นำเขาทำสันดานแบบนี้
ครับ
นี่หรือคนเป็นผู้นำของประเทศไทย จงลาออกไปเลยอย่าดื้อดึงอย่าหน้าด้านอยู่อีกเลย ไปยุยหัวคุณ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 ไปยุยหัว
ครับก็ สวัสดีพี่น้องผู้รักชาติรักประชาธิปไตยนะครับที่กำลังติดตามรายการของทางสถานีนปช USA นิวยอร์กอยู่นะครับ ก็กลับมาพบกันเป็นช่วงที่3นะครับ ที่เราทำการออกอากาศตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับประมาณ8ชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็มา มีปัญหาเรื่องสัญญาณนะครับไม่งั้นเราก็ตัดยาวไปเลยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันในช่วงที่3อีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นการ วิเคราะห์สถานการณ์นะครับเป็นการ เกาะติดสถานการณ์นะครับ โดย วันนี้เราได้เชิญวิทยากรนะครับ <coughs> มาสองท่านนะครับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นผู้ ต่อสู้ นะครับ กับพวกเรามายาวนานนะครับเราก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในวงการก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราได้เชิญพี่อเนก ซานฟรานแล้วก็พี่ดารุณีกฤตบุญญาลัยนะครับหรือพี่ดา สีโคตรแดงของเรานะครับซึ่งเป็น นักต่อสู้ที่ อยู่ต่างแดนนะครับวันนี้ก็จะมองเข้ามาที่สถานการณ์ในบ้านเมืองนะครับบ้านเมืองไทยเราที่กำลังเกิดความวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้นะครับ จะเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ให้พวกเราได้ รับฟังกันนะครับจากนั้นเราก็อาจจะ ต้องกลับเข้าไปพบกับรายการสดไปเกาะติดสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับช่วงนี้ขอเชิญพบกับ พี่อเนกได้เลยครับ เชิญครับ
ครับสวัสดี ท่านผู้ฟังครับ ก็อีกหนึ่ง การชุมนุมนะฮะ เราเป็นการชุมนุมที่ มันซ้ำๆซักๆนะ แล้ว วันนี้เรามาชุมนุมกันวันที่19กันยาเดี๋ยวเราก็จะมีการนัดชุมนุมกันอีก ก่อนหน้านั้นมีการชุมนุมกันมาหลายครั้งนะ ปี52 53นะแต่ละการชุมนุมมันก็มีเป้าหมายที่มีความแตกต่างกัน แต่วันนี้การชุมนุม มันมีการ เปิดเผยความรู้สึก ของผู้ที่เข้าไปร่วมชุมนุมอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ผู้เข้ามาร่วมชุมนุมนั้นต้องการอะไร ความบริสุทธิ์ใจของผู้ชุมนุมนั้น เขาต้องการเรียกร้องอะไร นะ สิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ย ตลอดระยะเวลา 14-15 ปี ที่ผ่านมา เรามีการเรียนรู้เรามีการวิเคราะห์วิจารณ์กันออกมา ซึ่งการวิเคราะห์วิจารณ์ มันมีทั้งคน ยอมรับและคนไม่ยอมรับ สิ่งที่เรา มองเห็นก็คือการที่มีคนยอมรับนั้น มันยังมีน้อย ส่วนคนที่ยังไม่ยอมรับนั้นมันยังมีเยอะ เพราะฉะนั้นการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยวันนี้ มันก็คือกิจกรรม ในทางการเมือง ของคนที่เรียกร้อง ร้องหาความเป็นธรรม เขาออกมาร้องหาความเป็นธรรม ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ต้องการให้มีความเป็นธรรม และในขณะที่คนส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่สนใจในเรื่องของความเป็นธรรมไม่สนใจในเรื่องของความยุติธรรมไม่สนใจว่าชีวิตของคนในชาตินั้นมันจะมีความเป็นธรรมหรือไม่มีความเป็นธรรม นั่นคือเป้าหมาย ที่เรามองเห็น เราเห็นเป้าหมาย เราเห็นบทสรุป เราเห็นการต่อสู้ของคนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้อง ผมมองเห็นหมดทุกอย่าง และสิ่งที่ผมมองเห็น ได้ดีที่สุดก็คือสันดานของคนไทย ผมมองเห็นสันดานคนไทยว่าสิ่งที่คนไทยเนี่ย มีชีวิตแบบทุกวันนี้ มันเกิดจากสันดานของความเห็นแก่ตัวของคน